ไอ้ก็แก๊กน้อยนะฮะคู่มันไม่เจอครับ ได้แล้วบอกโอเค แล้วก็เอาไปเก็บที่เดิมคืนในยาวของผมกลับบ้านล่ะ
อ้าวไม่มีโอกาสไม่เอาอันนั้นไปไหน
<laughs> เอาไปเก็บที่เดิมคืนอันนี้วางในลัง ครับอันนั้นไปเก็บที่เดิมคืนครับนั่นแหละเออ เวลาหาหน่อยให้มันหายากหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวพัง
มีมี
รู้ก็เห็นด้วยกันอยู่กูซื้อมาผิดโคตรแค้นเลยเอากรองมาใส่อ้อนี่กรวยเอาผ้าเช็ดหน่อย เช็ดไป เช็ดแล้วแขวนที่เดิม ใส่ไปเลยครับ พอละใส่ใส่กรวยมา มากรวยมาเดี๋ยวใส่เอง เปิดน้ำมันไป น้ำมันอยู่ตรงขาท่านอะใส่เลย โอ้เอาอะไรมาคลุมหน่อยมันล้มวะ เอาไม่ล้มหรอเอา เปิดไปหาอะไรมายื่นหน่อยไหมแล้วแต่ หาโต๊ะมายื่นหน่อยไหม ไปหามาดีกว่าวางลงข้างล่างก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมันโดนวางลงข้างล่างอย่าอย่าวางมันวางกับพื้นเลยครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับ สองสามสี่เก้าไปหาโต๊ะมายื่นวะ โต๊ะเหล็กตรงนี้ไปเอามา สองสามสี่เก้าบนครับ ไม่โต๊ะน้อยๆเท่านั้นมีอยู่ กระทะเหล็กก็ได้นี่กระทะล้อนี่ก็ได้เนี่ย นี่กระทะเหล็กข้างๆผมนี่ กรองขันแน่นแล้วนะครับอันนี้แน่นแล้วนี่แน่นแล้วกรองขันแน่นแล้วมากแล้วโอเคแล้ว อันนี้โอเคครับใช้มันเจ็ดลิตรมั้งเจ็ดลิตรพอแล้ว เหลือเฟือครับ มันเครื่องเชฟโรเลตโอ้ โอเคครับกินยาง ตั้งศูนย์ไว้รอไม่ได้เห็นไหมยางหน้าซ้ายกินครับกินตรงกลางมันกินตรงกลางเห็นไหม ครับตรงมุมไอ้น่าจะเป็นมุม caster ไม่ได้ข้างหนึ่ง caster ไม่ได้เป็นทุกคันเลยครับ ที่แก้ต้องเป็นการตั้งศูนย์ใหม่ เราเลี้ยวจะดังแง่ๆข้างหนึ่งอะไม่รู้ข้างไหนโอ้แต่รถใหม่เอี่ยมเลยเนาะ รถใหม่เอี่ยมเลยเชฟ สองจุดห้า เครื่องตัวนี้เจ้าเลย วางโดนอย่างอื่นนะไม่ต้องใจร้อนใจเย็น เติมไปไอ้เบอร์สิบสามสิบ เจอหน้าหนาววันนั้นเทก็ไม่ออก มันเจออากาศหนาวเข้าไป จังหวัดอะไรนะเหลือห้าองศาวันก่อนวัดเลยบ่ เห็นเมืองเลยบ้างเหลือห้าองศาครับ
แล้วตอนนี้อยู่ที่ไหน
เมื่อสองสามวันที่แล้วอะ วัดไหนวัดเลยหรือจังหวัดน่านเนาะ ห้าองศาหนาวเลยแหละ เกือบน้ำแข็งอะ แต่ผมไปอยู่ไม่ได้ ผมไปอยู่น็อตต้องอ้างข้างล่างคันแน่นแล้วครับช่างเอาคันแน่นแล้วเบอร์สิบห้านะข้างล่าง น็อตเบอร์สิบห้าอยู่เนี่ยน็อตมันเนี่ย เบอร์สิบห้าตรงไฟนะครับ รุ่นนี้ช่วงล่างเหมือนดีแม็กแต่รุ่นนี้ตั้งศูนย์ยากหน่อยเหมือนดีแม็ก All New ครับ โช้คน่าจะเท่ากันเนี่ยดีแม็กไอ All New ไอดีแม็กไอ ดีแม็กอะไรวีคอสอ่ะ ล่าง เติมไปเจ็ด โอ้โหอันนี้ชอบว่ะ นี่ถอดขั้วแบตงี้ชอบถูกใจเลยเนี่ย ช่างล็อกอันนี้ ทฤษฎีผมเลยนะเนี่ย คุณไม่ต้องใช้กุญแจใช้นี่ดันเอา ถูกใจครับตัวนี้ เมื่อกี้ผมหาที่ดับกุญแจไม่เจอเมื่อกี้ มันต้องกดปุ่มก่อนถึงจะดับได้
อืมกดปุ่มเอ้ากลุ่มตัดว่ะ
ไม่ตอนตอนเอากุญแจออกตอนดับเครื่องอ่ะ
อืม
เหมือนในกดปุ่มนั่นแหละ แต่ reset ที่ผมไม่เคย reset ใครเคย reset ไหม
ผมไม่เคยนะ
reset ไอ้น้ำมันเครื่องอ่ะโอ้ได้อยู่ของรถ reset เติมไปอีกลิตรนึง ผมไม่รู้ reset ยังไงผมลืมมันนั้น เขากดปุ่มตรงนั้นแหละกดกดแล้วก็ดับ เหยียบกระทืบคันเร่งสามครั้งก็บอกจำไม่ได้ เปิดสวิตช์ดูกระทืบคันเร่งสามครั้งหายบอก
ใส่หมดเลยครับ
ฮะ
ใส่หมดเลย
ใส่หมดเลยครับ ผมไม่เคย reset รุ่นนี้ผม ว่าจะแล้วให้เจ้าของไป reset เอง เลยครับเจ็ด วัดดูมาหน่อยก็ได้ตัวเป็นไรเดี๋ยวตัดเครื่องแล้วก็วัดดูเทหมดเลยต้องสนใจครับ
หมดแล้ว
หมดแล้วบ่ปิดฝาไป ปิดฝา นั่นแหละไว้นั่นแหละช่างมัน ฝาสีฟ้าผม mark ไว้อยู่ ขันเข้ามามันจะโดนสีฟ้าเหมือนเดิมคืน โดนยัง
ลงผมดู
หมุนมาต้องโดนที่เดิมมันเลยโดนแล้วแค่นั้นแหละที่เดิมมันแล้วบอก
ครับผม
โอเคละผ้าเช็ดไปอ๋อเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องดู วัดดูก็ได้ตัวผมไม่เคยวัดเลยถ่ายมันเครื่องเช็ดอันนี้เนี่ยข้างล่างเลย นี่นี่นี่ตรงไฟเนี่ย
ฮะ
นี่เนี่ยฝาเนี่ยเออเนี่ยพอแล้วข้างล่างนั่นแหละพอแล้วออกไป เอาไฟเอาลงข้างล่างเลย ลงไปเลย เดี๋ยวขันกรองดูอีกทีนึง โอ้โห ท่านส่องไฟนี่หน่อยนะกดทีเดียวกดทีเดียวพอนะกดทีเดียวดับแล้ว ไม่นะเอานี่ส่อง ว่าอย่าไปใกล้แบต ส่องเนี่ยส่องไฟส่องหัวพอ มันมีแค่มันมีแค่เกลียวเดียวเองเนี่ยมีอยากๆเนี่ยแค่นี้ครับล็อก มันจะล็อกแค่แค่เกลียวเดียว ไปดูนะหนึ่ง สองแค่เนี้ย ล็อกน้อยแต่ว่าลงตรงเลยนะครับ มันล็อกแค่รอบเดียวแต่ว่าดีไปอย่าง เดี๋ยวตัดเครื่องครับลองเครื่องยนต์ ลองเครื่องยนต์ห้านาที เอาไฟออก ถือกล้องมา เอาเหลือไฟอันเดียวอันเล็กอันใหญ่วางไว้เลย อ่ะถือกล้องส่อง เอาไฟฉายอันเล็กส่องถือไว้เงี้ย เออส่องตรงกรองนะเดี๋ยวผมตัดเครื่อง
จัดไป เช็ค น็อตน้ำพายน้ำมันเครื่องเบอร์สิบห้า <coughs> กองอยู่ข้างบนข้างหน้า หันหน้าเข้าลงฝั่งซ้าย
ต้องถ่ายเป็นหลักฐานรถใหม่ๆส่องไฟมาเนี่ยไฟมาเนี่ย เออโอ้เครื่องนิ่งว่ะนิ่งกริบเลยอ่ะ ใช้ไปเจ็ดลิตรอันนี้ล็อกแน่นแล้วแน่นแล้ว อ๋อเครื่องแน่นแล้วครับ ไม่มีรั่วเดี๋ยวช่างเดี๋ยวดับเครื่องแล้วค่อยวัดเอาทีหนึ่ง เดี๋ยวดับเครื่องก่อนเจ็ดจุดห้าว่าไม่แน่ใจถ้าฟอร์ดใช้แปดจุดห้า เครื่องนิ่งเลยครับ เออ สองสามสี่เก้า บนกับ อันนี้ ตอนนี้แน่นหมดแล้วแน่นหมดแล้วโอเค